ณ ตอนนี้ใครที่อยากจะกู้เงิน มันก็มีสินเชื่อให้คุณได้เลือกมากมายจริงๆ มีเกลื่อนกลาดไปหมดเลย ก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดี ที่มันง่ายๆ ผ่านง่ายๆ สมัครง่ายๆ มันก็เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะ แล้วสมัยก่อนในการขอสินเชื่อการจะไปกู้เงิน ส่วนใหญ่ก็นึกถึงแบงค์นั่นแหละ จะต้องไปแบงค์นะ แต่เดี๋ยวนี้สินเชื่อมันมีมากมาย และการขอสินเชื่อก็ไม่ได้ตีกรอบแค่ว่าคุณจะต้องไปแบงค์แล้วนะ ไม่ใช่แบงค์เนี่ยเขาก็มีเงินให้คุณกู้ เขาก็มีสินเชื่อให้คุณได้สมัคร หรือใครเขารู้จักกัน เรียกกันว่า non bank อย่างที่เกริ่นเอาไว้ ทั้งแบงค์ทั้งไม่ใช่แบงค์ต่างก็ออกสินเชื่อมาให้คนได้กู้เงินกัน แบบแข่งขันกันในเกมต่อสู้ มีจุดเด่นดี มีจุดเด่นที่ไม่ดี ล้วนแล้วเนี่ยมุ่งไปที่เป้าหมายเดียวกันนั่นแหละ คือให้เงินกับคนที่มาขอกู้ แล้วจะเลือกแบงค์หรือว่าไม่ใช่แบงค์ดีล่ะ หากให้แนะนำจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเลือกเป็นแบงก์ก่อนได้เนี่ยก็จะดีมาก เรื่องดอกเบี้ยจะถูกนะ แต่ว่าเรื่องมาก เรื่องเอกสารเยอะเนี่ยอันดับหนึ่งเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเลือกแบบไม่ใช่แบงก์ล่ะ อันดับหนึ่งก็คือดอกเบี้ยแพงนะ ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเรื่องถูกใจเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอนุมัติง่าย ไม่ได้เข้มงวด ไม่ได้เช็คอะไรเยอะ บางตัวเนี่ยไม่ดูบูโรนะ เท่ากับว่าเปิดโอกาสให้กับคนที่มีประวัติแย่ได้ด้วย แล้วระหว่างแบงก์กับไม่ใช่แบงก์จะเลือกอันไหน อันไหนมันดีกว่ากัน ก่อนอื่นทุกคนต้องรู้นะ ว่าสินเชื่อเนี่ยตอนนี้มันมีเยอะแยะมากมาย ทั้งสินเชื่อธนาคารเอง สินเชื่อไม่ใช่ธนาคาร สินเชื่อนอกระบบ สินเชื่อออนไลน์ สินเชื่ออะไรต่างๆอีกมากมายเลย โดยสินเชื่อนอกระบบแล้วก็สินเชื่อออนไลน์หรือว่าสินเชื่อตัวอื่นเนี่ย ขอไม่พูดถึงนะ เอาไว้โอกาสหน้า แต่จะขอพูดถึงสินเชื่อธนาคารแล้วก็ไม่ใช่ธนาคาร สองตัวนี้ก่อนเลยนะ ซึ่งสินเชื่อแบงก์หรือว่าสินเชื่อธนาคารเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้ว ไม่ขออธิบายต่ออะไร ส่วนสินเชื่อไม่ใช่แบงก์หรือว่าไม่ใช่ธนาคาร อันนี้ตรงตัวเลย เขาจะเป็นแหล่งบริการการเงินนะที่ถูกกฎหมาย โดยสินเชื่อทั้งสองแหล่งที่ว่าก็มีความแตกต่างกันแค่สองจุด ก็คือวงเงินอนุมัติและก็ดอกเบี้ยแค่นั้นเอง สินเชื่อแบงก์เนี่ยเขาจะให้วงเงินเยอะ แล้วก็คิดดอกเบี้ยถูกๆ แต่ว่าเกณฑ์การอนุมัติเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะ เงื่อนไขเนี่ยจะต้องเข้มแบบเป๊ะๆ ส่วนสินเชื่อที่ไม่ใช่แบงก์ วงเงินเนี่ยคุณอาจจะได้รับการอนุมัติที่มันน้อยหน่อย แล้วก็จะคิดดอกเบี้ยแพงๆ ถามว่าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ด้วยเพราะว่าเขามีการผ่อนปลนกว่าแบงค์นั่นแหละ ไม่ได้เข้มงวด ไม่ได้เช็ค ไม่ได้ตรวจสอบอะไรมากมายนั่นเอง ใครเครดิตดีๆ ไปสินเชื่อแบงก์กันเถอะ เครดิตไม่ดีก็ไปสินเชื่อไม่ใช่แบงก์กันเถอะนะ ประมาณนี้เลย แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลือกแล้วสมัครไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ผ่านการอนุมัติ ก็ต้องหยุดพักซะก่อนนะ อย่าเพิ่งสมัครใหม่ทันที อยากให้คุณเนี่ยส่งใบสมัครลุ้นก็เพียงเดือนละครั้งก็พอ เดือนหนึ่งไม่ต้องถี่มากไม่ต้องบ่อย หรือถูกปฏิเสธเกินสองครั้งสองที่ไปแล้วเนี่ย หยุดก่อนเลย หยุดสมัครแบบสนิทไปเลยนะ แล้วก็รอหายใจหายคอเตรียมสมัครครั้งใหม่ ประมาณสัก สามถึงหก เดือนข้างหน้า ไม่งั้นแล้วคุณติดแท็กซิ่งกันแน่ๆ กู้อะไรก็จะเฟลหมดเลยนะ ระหว่าง สามถึงหก เดือนที่ว่าเนี่ยก็หางานเสริมเพิ่มเข้ามานะ หารายได้เพิ่ม แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ย ก็คงต้องบริหารการเงินตัวเองให้ดี จ่ายหนี้ที่มีเนี่ยให้อยู่ในระดับที่สม่ำเสมอ ลดหนี้ลงได้ก็ทำได้ก็ทำเถอะ ลดบ้างลดให้ได้มากที่สุด แล้วก็อย่าก่อหนี้เพิ่มด้วย ทีนี้การสมัครครั้งหน้าเนี่ย คุณจะเลือกเป็นแบงค์หรือว่าไม่ใช่แบงค์ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลย รู้ตัวเองเลยว่ายังไงสมัครไปแล้วก็ผ่านแน่ๆ